สวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> ที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจานะครับในรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริง ทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ ครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับวันนี้เราพบกันนะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะที่เรา จะนำเอาเรื่องราวข่าวต่างๆมานำเสนอกันนะครับ ซึ่งเมื่อสองวันที่ผ่านมานะฮะก็ มีข่าวนะครับว่าทาง นายกรัฐมนตรี ได้เดินทางมาจังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อมารับฟังปัญหา มาตรวจงานดูข้อเท็จจริงเพื่อที่จะนำไปดูแลแก้ไขปัญหา สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับนะฮะผมได้รับข่าวนะฮะก็ เป็นที่น่ายินดีแต่ว่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า จะสามารถดำเนินการดูแลแก้ไขตรงปัญหาตรงนี้ได้มากน้อยเพียงแค่ไหนอย่างไร นะครับ คือจากกรณีที่ท่านได้เดินทางมานะฮะ ก็ได้มีการ ให้สัญชาติ พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ นะจะช่วยให้ได้รับสิทธิ์ต่างๆเช่นการศึกษาการรักษาพยาบาล รัฐบาลต้องเร่งดำเนินการนะไปจนถึงการเร่งแก้ปัญหาในพื้นที่ทับซ้อน นะพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ จะมีพื้นที่ทำกินด้วยนะพลเอก พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มารับฟังปัญหาด้วยนะหลังจากที่มีการพูดคุยกันหลายภาคส่วน เช่นกระทรวงเกษตรกระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพย์นะผมได้สั่งการไปแล้วว่า ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกภาคส่วนให้ดีที่สุดนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะมันมีเรื่องค้างคาอยู่อย่างที่เราได้ ดำเนินการอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ตรงเนี้ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ทำกินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของบัตร ชาติพันธุ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็อยากให้ท่านได้สานต่อนะครับ เพราะเราก็รอคอย และแน่นอนนะเรื่องนี้เราได้มีการถวายฎีกาไปแล้วและตอนนี้รอนะฮะรอว่า จะมีการดำเนินการอย่างไร แต่แต่เรื่องทั้งหมดนี้ส่วนหนึ่งก็ถึงไปยังรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน นะครับเราก็รอดูว่า ทางรัฐบาลจะสั่งการทางผู้ว่าราชการจังหวัด ทางอำเภอมาอย่างไรเพราะว่าทางจังหวัดไม่ทำงานนะนะฮะ มันก็เลยทำให้เรื่องราวทั้งหมดในค้างคา นี่คือปัญหา อย่างกรณีของการปราบอิทธิพลก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้ารัฐบาลทำงานนะ ถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดทำงานเนี่ยนะฮะในแต่ละจังหวัดจะไม่มีเรื่องของ ความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลย ถ้าท่านรับเรื่องแล้วแก้ปัญหาอย่างจริงจังนะไม่ใช่จับโยนทิ้งจับโยนทิ้ง นะแต่แล้วก็มีปัญหาอย่างเงี้ยทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย มันขึ้นอยู่กับว่าตัวแทนของรัฐบาลโดยผู้ว่าราชการจังหวัด นะนายอำเภอ นะแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆเนี่ยทำงานกันอย่างไรนั่นคือสิ่งที่สำคัญครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยนะปัญหาต่างๆจะแก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะหวังพึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างเดียวไม่มีทางหรอกครับที่จะทำงานได้ผมกล้าฟันธงเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้ <clears throat> เราไปดูเรื่องราวข่าวของเรานะครับ ที่ส่งมาจากภูมิภาคหลายๆส่วน ว่ามีเรื่องราวข่าวอะไรบ้างไปติดตามดูกันครับ ข่าวแรกเราไปดูเรื่องน้ำป่าไหลหลากเอ่อท่วมถนนและพื้นที่ทำการเกษตรนะ จากกรณีที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ทำให้มีปริมาณน้ำสะสมน้ำป่าไหลหลากหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่อำเภอดงหลวง มีรายงานน้ำท่วมถนนจากอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ไปอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์หลายช่องนะ หลายหมู่บ้านระดับน้ำตั้งแต่ห้าสิบเซนติเมตรไปจนถึงหนึ่งเมตร รถยนต์ไม่สามารถวิ่งผ่านได้เช่นบ้านติ้วบ้านนาหลักบ้านมะนาว ตำบลพังแดง บ้านโพนไฮอำเภอดงหลวง น้ำยังได้ท่วมโรงเรียนบ้านนาหลัก ทำให้เกิดน้ำท่วม ขังในเรือกสวนไร่นาและบ้านเรือนของประชาชนอยู่จำนวนไม่น้อย นะครับ แต่ก็ไม่มีผู้ใดได้รับอันตรายถึงเสียชีวิต ขณะนี้นะนายประสงค์นวลสาย หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากจังหวัดมุกดาหาร นายนราวิทย์ มณีฤทธิ์ นายอำเภอดงหลวงนายบรรจงชัยเพชร นายกเทศมนตรีตำบลดงแคน โดยทีมปภเทศบาลตำบลหนองแคนเตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณพื้นที่ดังกล่าว นะครับ และพื้นที่ตำบลใกล้เคียงนะอปพรตำบลพังแคนได้ลงพื้นที่นำเต็นท์และเรือท้องแบนไปให้ความช่วยเหลือ และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มีความจำเป็นต้องผ่านเส้นทางดังกล่าวแล้วนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ เตรียมพร้อมนะมีการระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมดินโคลนถล่ม นะเพื่อพิจารณาแล้วไม่ ปลอดภัยก็จะให้อพยพไปอยู่ณที่สูง นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำงานที่รวดเร็วนะ ต่อปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะภัยจากธรรมชาตินั้นเนี่ยนะไม่มีใครที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์และก็ขวางได้นั่นเองครับ เรากลับมาที่จังหวัดเชียงรายนะฮะหนุ่มใหญ่ชาวเขาติดยาบ้า ชิงทรัพย์ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะตำรวจแม่สรวย ติดตามเข้าจับกุมทันควันนะครับ โดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะเจ้าหน้าที่พนักงาน วิทยุสภ.แม่สรวยได้รับแจ้งเหตุว่ามีชายฉกรรจ์สวมหมวกกันน็อกอำพรางใบหน้าเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อโดยถือขวานเป็นอาวุธคู่มือพร้อมข่มขู่พนักงานของร้าน แล้วปีนข้ามไปยังจุดชำระเงินก่อนที่จะไปหยิบเอาเงินสดจำนวน สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ที่พนักงานเก็บไว้ในตู้ด้านหลังจุดชำระเงินแล้ววิ่งหลบหนีออกไปทางร้านสะดวกซื้อ นะ ก่อนชิงทรัพย์ในครั้งนี้ บริเวณเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาตำบลวาวีอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายได้ แจ้งยังร้อยตำรวจเอกประยัน แก้วผัดรองสว สอบสวนสภ.แม่สรวยนะและผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับ ต่อมาทางด้านพันตำรวจเอกนะเกียรติศักดิ์จิตประสานผก.สภ.แม่สรวยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ สายตรวจตำบลวาวีพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนรุดไปยังที่เกิดเหตุเพื่อติดตามจับกุมตัวคนร้าย ชิงทรัพย์มาดำเนินคดี จากการสืบสวนสอบสวนปากคำ และข้อมูลจากพนักงานเซเว่นที่ทำหน้าที่ในช่วงเกิดเหตุ และจากกล้องวงจรปิดทางร้านพบว่าก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณ ศูนย์สอง เศษนะของคืนเดียวกันได้มีลูกค้าทำทีเข้ามาขอแลกธนบัตรที่ร้านสะดวกซื้อ ถ้าทางมีพิรุธจึงได้มองดูจุดที่เก็บเงินของทางร้านอยู่ตลอดเวลา คาดว่าอาจเป็นคนร้ายที่เข้ามาสังเกตการก่อนที่จะกลับลงมากลับมาลงมือ ในการปล้นในครั้งนี้นะฮะ จากการสืบสวน ตามพยานหลักฐานกล้องวงจรปิดพบว่าชายฉกรรจ์ดังกล่าวคือ นายวีระชัยแซ่ลีอายุ สี่สิบเก้า ปีอยู่บ้านเลขที่ แปดแปด เอ่อ แปดสี่สี่ หมู่หนึ่งตำบลวาวีอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย ทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.แม่สรวยจึงได้วางแผนไปซุ่มสังเกตการณ์ที่บริเวณหน้าบ้านของนายวีระชัย จนกระทั่งเวลาประมาณ หกนาฬิกาพบว่านายวีระชัยขับขี่รถจักรยานยนต์ มาตามถนนกำลังจะเข้าบ้านพัก จึงแสดงตัวขอเข้าทำการตรวจค้นอย่างละเอียดพบธนบัตรของกลางจำนวนหนึ่ง ซึ่งได้ มี การก่อได้มาจากการก่อเหตุชิงทรัพย์ จากร้านสะดวกซื้อดังกล่าวนะ ซึ่งนายวีรชัยได้รับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุชิงทรัพย์ในครั้งนี้จริงนะ และได้นำเงินไปซื้อยาเสพติดเพื่อเสพ พร้อมทั้งได้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจไปชี้จุดตรวจยึดเสื้อผ้าและอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุเจ้าหน้าที่จับกุมจึงได้แจ้งข้อกล่าวหา ให้กับผู้ต้องหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีดังกล่าวนะครับ โดยมีการระบุคดีให้ทราบว่า หนึ่ง มีการชิงทรัพย์ สอง ยาเสพติดประเภทที่หนึ่ง ยาบ้าไว้ในครอบครอง โดยผิดกฎหมาย สาม เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ เสพสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าโดยผิดกฎหมายโดยฝ่าฝืนนะครับ จึงได้มีการควบคุมตัวส่ง ร้อยเวรสภ.แม่สรวยดำเนินการ คดีต่อไปนะครับ ก็ปัญหาตรงนี้แหละครับมันเป็นปัญหาหนักนะเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดเนี่ย มันไม่มีการปราบปรามกันอย่างจริงจังซึ่งยาเสพติดกับส่วย นะฮะมันก็ไม่แตกต่างกัน นะครับถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องรับรองว่า อะไรก็สามารถที่จะกำจัดได้หมดอย่างแน่นอนครับ เรากลับไปที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะ จังหวัดมุกดาหารจัดโครงการมหกรรมวิชาการเปิดบ้านสกรจังหวัดมุกดาหารนะฮะ Open House ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากนายวรยาน บุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนายสมเจตสวาศรี ผู้อำนวยการสำนักงานกสกรจังหวัดมุกดาหารร่วมเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการมหกรรม วิชาการเปิดบ้านสกรจังหวัดมุกดาหารหรือว่า Open House ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกหก โดยมีผู้บริหารการศึกษาข้าราชการครู
การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย
นะครูก สกรบุคลากรสกรอำเภอ
เปลี่ยนชื่อเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้
บุคลากรสำนักงานสกรจังหวัดมุกดาหารนักศึกษา
และ ได้เปลี่ยนฐานะเป็นกรม
สังกัดสกรทั้งเจ็ดแห่งรวมสี่ร้อยแปดสิบ
ในกระทรวงศึกษาธิการตาม
คนนะเข้าร่วมกิจกรรม
กฎหมายว่าด้วย ระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ
ณสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
และกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการ และให้
นายวรยานบุญราชนะผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่าสำนักงานส่งเสริมการ
กรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีหน้าที่ จัด ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตาม
เรียนรู้ของจังหวัดมุกดาหาร
คือ
นะให้ความสำคัญ
การเรียนรู้ตลอดชีวิต
ต่อการเปลี่ยนแปลงและตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พ.ศ.
การเรียนรู้เพื่อพัฒนา การศึกษา
สองห้าหกหกที่ได้เปลี่ยน
บุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศ
ฐานะเป็นกรมในกระทรวงศึกษาธิการตาม
ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ
กฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการและกฎ
ทุกระดับ ท่านผู้บริหาร
หมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน
ของ ภาครัฐภาคเอกชน
ที่ให้กรมส่งเสริม
ตลอดจนท่านผู้ที่เข้าร่วมพิธีทั้งหมดในวันนี้ทุกท่านนะครับ
การเรียนรู้การเรียนรู้ มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ได้แก่
นายวรยานบุญราช
การเรียนรู้ตลอดชีวิตนะฮะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร
การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองและการเรียนรู้เพื่อ
วันนี้มีความภาคภูมิใจ ความยินดี
คุณวุฒิตามระดับรวมทั้ง
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่
สร้างการรับรู้ให้กับผู้บริหารและบุคลากรทุกประเภท
ได้เป็นเกียรติส่วนหนึ่งในกิจกรรม เปิดบ้าน
เกี่ยวกับ
สกรจังหวัด
บทบาทกิจกรรมนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อน
มุกดาหาร Open House ประจำปี สองพันห้าร้อย
ของกรมส่งเสริม
ในครั้งนี้นะครับ
การเรียนรู้ มาใช้เป็นกรอบนะทิศทางดำเนินการ
ต้องกราบเรียนว่า การพัฒนาทรัพยากร
นะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งนะฮะที่
ทรัพยากร
นับว่าเป็นโครงการที่ดีไม่น้อยเลย
นั้น ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
นะที่ทางจังหวัดมุกดาหารได้มีการดำเนินการในครั้งนี้นะ
ในการที่ขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศชาติของเรา และถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้
สำหรับกรอบทิศทางการดำเนินงานและการจัดทำแนวทางนะ
การขับเคลื่อน ส่งเสริม
การขับเคลื่อนการดำเนินงานของ
การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมุกดาหารโดย
เปลี่ยนชื่อ ในกรมส่งเสริมการเรียนรู้
เกิดการนำนโยบายและแนวทางการดำเนินงานไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม
และ ได้ในฐานะในกรม ในกระทรวงศึกษาธิการ
ก็ขอ
กฎหมายว่าด้วย
ให้การสนับสนุนครับและก็ให้เดินหน้าต่อไปเชื่อเหลือเกินว่า
ระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับกระทรวงศึกษาธิการ และกฎหมายว่าด้วย
ถ้าเราพยายามที่จะผลักดัน
บริหารราชการแผ่นดิน
ให้เต็มที่
และให้
ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จ
กรมส่งเสริมการเรียนรู้
รุ่ล่วงลงไปด้วยดีครับ
มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการ
ข่าวสุดท้ายนะฮะเราไปปิดข่าวกันที่ โครงการพระราชดำรินะฮะ อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรเป็นโครงการพระราชดำริลำดับสุดท้าย ในรัชกาลที่เก้า เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบปัญหาอุทกภัยปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และแก้ปัญหา ขาดแคลนน้ำ ที่ใช้ทำเกษตรกรรม เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำขนาดใหญ่ให้ประชาชนได้ทำมาหากินแก้ไขปัญหาการดำรงชีพระยะยาว เขื่อนคลองหลวงรัชโลธร ครอบคลุมสองพื้นที่คืออำเภอเกาะจันทร์อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี กลุ่มจิตอาสาเพื่อสังคมได้ทราบข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านและประชาชน ได้ให้ข้อมูลว่า ปัจจุบันมี ปัจจุบันประชาชนมีความอยู่ดีขึ้นนะ มีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์มีสัตว์น้ำจำนวนมากสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ และมีน้ำใช้ในการทำการเกษตรเป็นพืชไร่ ทำการ ทำให้เกษตรกรดำรงชีวิต อยู่ได้อย่างไม่ขาดแคลน ซึ่งเดิมบริเวณดังกล่าวประสบปัญหาหน้าแล้งไม่มีน้ำใช้ ในการทำเกษตรกรรมไม่มีแหล่งอาหารต้องใช้แรงงานรับจ้าง หาเงินเพื่อการเลี้ยงชีพสำหรับปัจจุบันปัญหาดังกล่าวได้หมดไป มีการเพาะพันธุ์ปลาจากกรมประมงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำมาปล่อยในเขื่อนดังกล่าวต่อยอดกันมาจนกระทั่งปัจจุบัน ซึ่งมีสัตว์น้ำจำนวนมากเพื่อใช้เป็นที่พึ่งพาในการเลี้ยงชีพ ทำให้ประชาชนสามารถดำรงชีพได้และสร้างรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น สร้างงานด้านเกษตรกรรมมีน้ำ ในการทำพืชไร่ มีความอุดมสมบูรณ์ประชาชนในพื้นที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทำให้ประชาชนในท้องถิ่น มีอยู่มีกินโดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่ในถิ่นกันดาร ห่างไกลความเจริญอาศัยอยู่ในป่าภูเขาสามารถลืมตาอ้าปากได้นอกจากนี้เขื่อนยัง มีประโยชน์ และเขื่อนเก็บน้ำรัชโลธรยังเป็นแหล่งน้ำประปาให้ประชาชนคนเมือง ถึงจังหวัดระยอง โครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลรัชโลธรนะสร้างขึ้นเมื่อ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าห้าแปด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ พระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะทรงพระราชดำเนิน มาเปิดเป็นอย่างเป็นทางการนะครับ นี่คือ น้ำพระทัยจากในหลวงนะที่คนบางกลุ่มบางคนไม่รู้นะก็จะไปกล่าวหาว่า สถาบันทำอะไร นะโครงการหลวงมีประโยชน์อะไรยังไง คุณไม่เข้าใจหรอกครับว่าความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นเป็นอย่างไร นะถ้าท่านไม่ศึกษาดูก็เหมือนคนหูหนวกตาบอดนั่นเองครับ ครับเรื่องราวทั้งหมดของเราข่าวในวันนี้นะฮะเราได้มีการนำเสนอหลากหลาย เรื่องราวนะที่มาเสนอแก่พ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตาม เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากตัวกับผมเต่านินจานะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้ติดตามมานะ เราเองก็พยายามที่จะทำหน้าที่สื่อ แม้จะเป็นสื่อเล็กๆสื่อบ้านนอกสื่อภูมิภาคคนหนึ่ง แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเดินตามรอยพ่อเราดำเนินการตรงนี้มากว่าสามสิบปีเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นได้มีที่พึ่ง และเราก็จะเดินต่อไปเท่าที่เราจะสามารถเดินได้ และในวันนี้เรารอนะเกี่ยวกับเรื่องของการ ยื่นถวายฎีกา นะเพื่อที่จะรอ เดินหน้าในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยกลุ่มรากหญ้าและก็พ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกๆกลุ่ม ทั้งเรื่องบัตรเรื่องใบเรื่องสิทธิเรื่องที่ทำกินและเรื่องอีกเยอะแยะมากมายหลากหลายปัญหาก็เชื่อเหลือเกินว่าอีกไม่นานนี้ก็คงจะได้ขยับขยายแล้วก็มีการเดินหน้าสานต่องานที่ค้างไว้อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้กระผมเต่านินจากล่าวขอบพระคุณทุกๆท่าน ทุกๆคนนะที่ติดตามและให้กำลังใจเราด้วยดีเสมอมา สวัสดีสวัสดีครับ